ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเอาเชือกเอ็นทำเป็นบ่วง เอาไว้ในห้องน้ำนะครับตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกชอบเข้ามา อยู่ในห้องน้ำแล้วก็มาขี้ มาถ่าย อุจจาระไว้ในห้องน้ำนะครับ ก็เลยทำบ่วงกับดักเก็บเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า มันได้ผลหรือเปล่า นี่ครับไม้นี่ครับไม้ ที่ ใส่เชือกเอ็นนะครับเป็นบ่วงเอาไว้ เราจะมองเข้าไป มันก็จะติดแล้วแหละครับเพราะว่าไม้รู้สึกตกลงมาจาก ข้างบน แล้วยังห้อยอยู่แสดงว่าได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวเราจะดูนะครับ จะได้ตัว ขนาดไหน โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ นั่นไง เอาได้แล้วได้แล้ว โอ้โหขาแน่นมากเลยครับไม่ยอมออกนะครับ ไม่ยอมออกเลยครับ เนี่ย นี่ครับนี่ดิ้นใหญ่เลยครับ โอ้ตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เราจะเอาออกไป เราเอาออกไป เราจะออกไปเราจะไปปล่อยนะครับ ให้เขาไปอยู่ ในที่ที่ควรอยู่นะครับ บ้าน เราก็เด็กน้อยจะกลัวนะครับ ไม่กล้าที่จะอาบน้ำไม่กล้าจะเข้าห้องน้ำนะครับ เราก็จะเอาไปปล่อย นี่ นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ปล่อยเลยนะฮะ นี่ครับ ถึงทุ่งกว้างแล้วนะครับนี่ เราก็จะเอามาปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ มีน้ำมี แมลงอุดมสมบูรณ์นะครับแถวนี้เราก็จะปล่อย เขาไป กับดักอันนี้ รู้สึกว่าจะได้ตุ๊กแกไปหลายตัวแล้วครับ อย่าวิ่งมาหาสิ ตกใจหมด เฮ้ย ปะโธ่ มีรถไฟแถมให้ดูอีก รถไฟไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าวิ่งมาด้วย เดี๋ยว ให้มันหลุด อย่าเพิ่งวิ่งดิ อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง เอาหมาเห่าแล้วหมาเห่าแล้ว อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง เย้จะวิ่งมาหาอีก เอาจะวิ่งไปหาหมาไง เอ้ย เนี่ยเอ้ยกัดหมาสู้อีก อย่าสู้อย่าสู้เอ้ยขนลุกหมดแล้ว ตกใจเว้ยนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ หาป้องเหรอ เอ๊ะ อยู่นิ่งๆดิ เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะจะวิ่งมาหาเอ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งสิ จะคลายปมให้ก่อน คลายปมก่อนคลายเสร็จแล้วก็วิ่งมันก็ติดคืนสิ อย่าวิ่งสิ เอ๊ะไอ้นี่มันยังไงดิฮะ ฮะฮะ พวกเองนี่ ไปเลย เอ๊ะ อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ถอดปมให้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อย่าอ้าปากสู้ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิ นี่ วิ่งมันก็ยิ่งแต่ล็อก มันต้องปีก หาไม้อีกอันหนึ่ง ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีผู้ช่วย ต้องหาไม้อีกอันหนึ่งไปเคลียร์ หาไม้ไปเคลียร์ มันต้องมีการ ข่มขืนจิตใจกันนิดหน่อย เนี่ย ได้ป่ะ โอ้ย ไม่มีที่ตั้งกล้อง หาก้อนหินก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หาก้อนหินก่อน ตั้งกล้องหน่อย โอ้มีแต่หอย ตั้งบนหอยก็ได้มั้ง โอ้นี่มันซาก รถเก่า โอ้ ขอตั้งกล้องก่อนนะ ตั้งบนหอยก็แล้วกัน ได้เปล่าวะ ได้มุมเปล่า ไหนกระดิกตัวหน่อยให้เห็นหน่อยดิ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้ เอาใกล้ๆเลยมา อย่าวิ่งชนกล้องนะเว้ย ปั๊บ นี่ เฮ้ย จับตัวไว้เลยไป เฮ้ยอย่าสู้อันนั้น เฮ้ยมัน เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยหนอกดไม่อยู่เว้ย เออ เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวหลุดแล้ว ใจเย็นใจเย็น เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาละ1 2 3เอาไม่หลุด อะไรวะ เมื่อกี้เห็นว่าหลุดแล้วนะ เฮ้ยอย่าพึ่งนี่ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหลุดแล้วอ่ะ ไม่ได้ นั่นไปเลยเว้ย รอดเลยเว้ย ไปแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้ว ไป ไป อยู่รอดปลอดภัยนะ ไป โอเค Thank you.